สวัสดีครับผม ได้เวลาเลิกงานเลิกการแล้วครับ ตอนนี้กินข้าวแล้วนะครับเนี่ย อ่า กินข้าวแล้วก็ย่างเบิ่งผักแล้วครับ ย่างย่างเล่นแล้วครับ รีแลกซ์มุมไผมุมมันครับ มุมใครมุมมัน ครับ บรรดาแม่ๆก็กำลังออกมานะครับ มาแล้ว ว้ายตัวอะไรนี่
สาวคนนี้ตั้งแต่เด็กจนโตกินแต่เฟรนช์ฟรายทุกมื้อและถึงกับร้องไห้ถ้าโดนบอกให้กินอย่างอื่นเธอชื่อแอมเบอร์
ห้าโมงครึ่งนะครับ
สกอตอายุยี่สิบเก้า
มากินข้าวตอน
ปี รักเฟรนช์ฟรายมากและกินเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็นไม่ยอมกินอย่างอื่นมานานกว่ายี่สิบหกปี
ห้าโมงครับพี่น้อง อิ่มแล้วนะครับอิ่มน้ำสำราญกันแล้วครับ
เธอกินมันฝรั่งเฉลี่ยอาทิตย์ละ หนึ่งร้อยสิบห้า ลูก ต่อเดือนรวมได้ห้าสิบหกกิโลกรัมและรวมทั้งปีเธอกินมันฝรั่งมากถึง
กินก่อนแล้วก่อนกินซาแล้วซาแล้วครับ
หกพัน ลูก ถึงเธอจะกินแค่เฟรนช์ฟรายแต่เฟรนช์ฟรายจะต้องเป็นสูตรเธอเท่านั้นสีต้องเหลืองอ่อนกรอบนอกนุ่มในร้อนกำลังดีและถ้าทอดเข้มไปนิดเธอจะหักทิ้งทันทีแต่เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพเธอเลยปรึกษาหมอให้ช่วยหมอเริ่มจากเฟรนช์ฟรายที่เป็นหลากสี
คนหาย่างถ่ายรูปก็พักเล่นแล้วครับ วันนี้ก็ได้กินผักแล้วนะครับอ่า กินเลโดกับกินโอ๊กนะครับที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ กินกับน้ำพริก
แต่เธอก็ทำใจอยู่นาน
ดามแม่ๆก็อิ่มแล้วแซ่บบ่แซ่บบ่มันนี่
ปีแต่พอแกะมาเป็น เธอถึงกับร้องไห้ไม่อยากกิน
แซ่บแซ่บได้ยินเสียงก็แซ่บแซ่บครับ
แต่พอต้องลองกินผักอื่นที่ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายแต่เป็นแครอท เธอถึงกับร้องไห้และอ้วกออกมา แต่หวังว่าสักวันเธอจะกินอย่าง
วันนี้ก็มีน้ำพริกกะปินะครับ น้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปินะครับแล้วก็ไข่เจียวอ่า แล้วก็ผักนะครับ ผักนี่นะครับที่เฮ็ดไว้นี่นะครับอ่าปลูกเองกินเองครับ ปลูกเองกินเองนะครับ เสียบอยู่นะครับกรอบดีครับผม ยืนซ้อมอย่างนอนเนาะ ซ้อมมันพักครับ
โอ๊ย โอ๊ย ไปไหนก็ตามไปเคนจะให้ฉันไปอยู่ไหนเนี่ย คุณเคนสิเป็
คึกคักแล้วครับ เฮฮาแล้วครับรุ่นนี้ ทุกรุ่นนะครับแต่ว่ามาเต็มห้อง ว่าข้างในก็เกือบเต็มนะครับ อีกสักพักกะ ก็จะได้เข้าห้องนะครับไปเต็มห้องอาญะนะครับ ตอนนี้ก็รีแลกซ์กันก่อนนะครับ รีแลกซ์กันก่อนครับผม ซึ่งบางท่านก็ได้เข้าห้องนะครับ บางคนก็ได้เข้าห้องบางคนก็ได้พักนะครับ ซึ่งบางคนก็ใกล้จะกลับแล้วนะครับ เส้นออกแล้วก็มีครับ เสื้อแดงนี่ก็เรียบร้อยนะครับ เส้นออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บรรดาแม่ๆหรือว่า บรรดาวัยรุ่นผู้หญิงทั้งหลายแหล่เพิ่นก็ส่วนมากก็เข้าห้องนะครับ กินแล้วก็ย่างเข้าห้องอ่า กินแล้วก็ย่างเข้าห้อง ก็คือผู้บ่าวครับผู้บ่าวต้องเฮ็ดธุระก่อนนั่งสูบบ้านสูบยาก่อนครับ ค่อยเข้าห้องนะครับ เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับห้าโมงครึ่ง ค่ำๆตอนห้าโมงครึ่งครับ อืมย่างดีขึ้นแล้วครับเป็นนี้ อืมเริ่มดีขึ้นดีขึ้นครับแต่ละคน แต่ละคนนี่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เอ้ยจะน้อยก็ได้กลับบ้าน จะน้อยก็จะได้กลับบ้านกลับเมียนกลับซาน
ตอนปีใหม่นี่ละ
อืม
คาดการณ์
คาดการณ์ว่า
หรือว่าสิเข้าดาวอยู่นี่กับบ่ฮู้
เขาดาวอยู่นี่ก็ได้
เข้าดาวแล้วจะสิกลับบ้านว่าซั่น
อืม เขาดาวแล้วจังกลับบ้าน
เออ
คิดคิดว่าเอาสั้นก็ได้
เอาสั้นละเอาสั้นละ
พ่อหนูจะหลับแล้วลุง
มันใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วพี่
พอกระเทิน
อืมเขาดาวแล้วค่อยกลับ
อืมอันนี้ก็เดือนธันวามัน
โอ้เต็มจอเลย
จะหลับดื้อ
ตา ตามันจะรับแล้วนี่ตามันจะรับแล้วม้อยเขาม้อยเขาแล้วนี่
ไปนอนในห้องก็ได้ไปป้าดาไม่เสร็จหรอก
บ่ล่ะ
ม้อยเขาม้อยเขามันจะรับแล้วนี่ ไปนอนก่อนไปลูกไป
ไปนอนในห้องไป
ไปนอนก่อนไป ไม่นอน ลอยน้ำอยู่รอเพื่อนครับรอเพื่อน โหลหนอมอยู่ วันนี้เขามีเพี้ยนนะครับเขามีเพื่อนเพี้ยน
ไม่จะไหว้พระละวันนี้จะไหว้พระละวันนี้
มาใหม่คนหนึ่งนะครับนี่เพิ่งมาถึงครับผม โอ้ เพื่อนสาว
โอ้อ่าเขากล้องไปไหมเป็นนางเอก
อุ้ย อุ้ย
นางเอกก็บอกได้ไหม
บัวเรามาเมียนของนะครับ เมียนอุปกรณ์
เห็นบ่
หาสายส่งสายซาดเพิ่น
เออ
เออ
จับเจ็บมาดี
เออเมียนเมียนเมียนเท่าเมียนเมียนดีๆเดี๋ยวเพิ่นสิมาด่า
เขาจะได้
เมียนดีๆ
ไป
เยอะไปจับนี้เลย
ที่ไหน
บ่แม่นเนี่ยเนี่ยเยอะไปเนี่ย
โอ้
ก็ยกขึ้นแล้วก็แล้วแต่โอ
โอ้ย้เนาะ
ย
มือมันบ่วาง
อันนี้ว่า เดี๋ยวไปถอดปลั๊กที่ไหนหรอก
สองหนุ่มมันยังอยู่ครับอ่ายังอยู่กับปลาผักอยู่
เดี๋ยวหาปลั๊กอยู่ เอาให้มันเล่า
มันมึงมาเสียบนะ
เออ
ห่างบ่
เบื้องหนังกับโบแซ่บกับจอยมันเล่า
เออเปิดบ่ติดแล้วบาดนี้ได้ซื้อไหมแล้ว
แต่ซื้ออยู่แล้วแต่รองบอยู่
เอ อเออไปแล้วไปก่อนวัยอันควรครับ อ่า
ว่าได้เคาะตอนนั้นบ่เหลือแล้ว
เอ้ยไปแล้วบาด
ดาวไหมดาวเขามีพันหนึ่ง
ไป
ยี่ห้อนี้บ่มีพัง
เออแล้วก็ไปทำใจกับพีเอ็มอีก
พังแล้วมันมัน
มื้อนี้บ่เฮ็ดบ่ทำการบรรหารกันติมื้อนี้
แตกเลย
พีเอ็ม คำแล้วคำแล้ว สมแขวแล้วนี่ นั่นแล้วหิวเด้เพิ่นน่ะ เห็นบ่ลูกน้องว่าหิวเด้หิวเด้อยู่นี่น่ะ
เปรี้ยวปาก
อืม สมแก้ว
เราปันในประคำถึงยำในประคำในประคำไม่ยำนะส่งแก้ว แมวแมวแมวโอ้ยมัน
ผมตอนนี้กลับบ้านจากคนนะครับ
เรียกได้อีเดียวแมวตัวนี้ไหม อยู่ไกลไปไหนแต่เรียกมันดิ่งหมดเลยโอ้แน่นอนมาดิมา มาหาพ่อได้ไหม มานี่มานี่มานี่
เก็บบรรยากาศตั้งค่ำๆมาให้เบิ่งครับ
มามา มา
เอาเลิกงานครับ
หาพ่อหน่อยเอ้ย ทำหมันมาแล้วเออ ไปแล้วบัด